วันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของปืนที่คนใช้น้อยที่สุดในกรุงเทพมหานครนะฮะ
Okay.
อ่ะบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่รู้ได้ยังไงว่าจังหวัดไหนคนใช้ปืนเยอะใช้ปืนน้อย คือจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกผมก็เดาเอานะฮะ จะบ้าเหรอไม่ใช่แล้วมันต้องมีวิธีดูสิวิธีดูนะครับก็คือเข้าไปที่หน้าอาวุธนะฮะแล้วก็เลือกความชำนาญแล้วก็เลือกที่คะแนนเทพศาสตราด้านบนนะครับมันก็คือไอแต้มคะแนนที่โชว์อยู่ตรงนี้นี่แหละนะฮะ ทีนี้ถามว่าไอคะแนนเนี้ยมันมาจากไหนมันก็มีบอกอยู่นะครับ คะแนนเนี้ยมันจะมาจากสามส่วนด้วยกันก็คือคะแนนพื้นฐานผลงานในเกมจัดอันดับและค่าสัมประสิทธิ์ครับคะแนนพื้นฐานก็แปลงมาจากค่าความชำนาญอาวุธนั่นเองผลงานในเกมจัดอันดับก็คำนวณมาจากสถิติเมื่อใช้อาวุธในโหมดแรงนะครับค่าสัมประสิทธิ์ก็คือถ้าเราถือปืนนั้นเป็นเวลานานเนี่ยไอ้ค่าเนี้ยมันจะลดลงนะครับถ้าอยากให้เพิ่มขึ้นก็ต้องเอาไปใช้ยิงคนในโหมดแรงนะฮะ ส่วนวิธีดูเจ้าตารางอันนี้นะครับมันจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆก็คือระดับประเทศกับระดับจังหวัดนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นกรุงเทพมหานครไว้ก็เลยสามารถดูคะแนนในจังหวัดนี้ได้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ดูว่าเราจะดูในโหมดไหนนะอันนี้ก็คือในโหมดจัดอันดับทั่วไปก็คือแรงใหญ่โดดร่มนั่นเอง และก็อันนี้เลือกประเภทของปืนนะครับส่วนตรงนี้ก็เลือกชื่อปืนอ่ะอย่างเช่นเจ้า เอ็ม โฟร์ จะเห็นว่าอันดับที่หนึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยมีแต้มอยู่ แปดพันสามสิบสี่ นะครับก็เยอะพอสมควรนะ ทีนี้ลองดู เอ เค โห สองหมื่นสี่พัน เลยเหรอ นี่เล่นปืนเดียวทั้งเกมปะครับเนี่ย ขยันจัดจะเยอะไปไหนแต่วันนี้เราจะไม่ได้ดูปืนที่คะแนนเยอะนะครับเราจะดูปืนที่คะแนนน้อยที่สุดครับเพราะถ้าคะแนนน้อยเนี่ยก็แปลว่าปืนนั้นน่ะคนไม่ค่อยเล่นนั่นเองก็เลยมีการแข่งขันกันน้อยลงนะฮะ
Okay.
ผมเดาว่าปืนที่คนใช้น้อยในโหมดแรงน่าจะเป็นยิงยุงหรือเปล่า นี่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับลดลงมาค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังไม่ใช่อันที่เยอะที่สุดนะงั้นก็น่าจะเป็นพลาสมาหรือเปล่า สามพันห้าร้อย โอ้น้อยจัด แล้วทำไม มีคะแนนอยู่คนเดียวเองครับเนี่ยคนอื่นไปไหนหมด ชื่ออะไรเนี่ยไอ้นี่กากโอ้ ลงไปนี่สงสัยพี่เขาจะเล่นแต่ เอ เอ็น แน่เลยนะมีคะแนนคนเดียวหรือบั๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่พลาสมาเนี่ยก็ยังไม่ใช่ปืนที่คนเล่นน้อยที่สุดนะฮะมันยังมีน้อยกว่านั้นครับเฉลยเลยละกันก็คือเจ้าปืน จี สามสิบหก นั่นเอง นี่ สามพันสองร้อย แต้มโอ้โห จะน้อยไปไหนครับ อันนี้คือน้อยที่สุดในกทมแล้วนะฮะโอ้ปืนโลกลืมของจริง อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทบทวนความทรงจำกันสักหน่อยนะครับว่าทำไมเจ้า จี สามสิบหก เนี่ยถึงเป็นปืนที่คนเล่นน้อยที่สุดในเมืองหลวงของประเทศไทยนะฮะ
Okay.
ผมจะไปกับ skin ที่ดีที่สุดกันละกันก็คือเจ้า จี สามสิบหก กระต่ายจอมบงการบวก damage สอง แม่นหนึ่งลบแม็กนะครับก็จริงๆอยากเอา skin ก่ำลงไปเล่นนะแต่กลัวจะไม่รอด อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าเพราะอะไร จี สามสิบหก ถึงเป็นปืนที่คนเล่นน้อยที่สุดในกทม ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็ กดไลค์ดิครับรออะไรเออ กดกันยังครับถ้าเกิดว่ากดไลค์แล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก็สำหรับปืน จี สามสิบหก เนี่ยก็เป็นไรเฟิลที่ปรับได้สองโหมดนะครับก็คือโหมดระยะกับโหมดจู่โจมซึ่งวันนี้ผมว่าเล่นแค่โหมดจู่โจมอย่างเดียวก็พอหู อะไรครับน่า เยอะไปไหน หาปืนด่วนเลย
Okay.
เยอะเกินจะรับไหว อุ้ย มันต้องงี้ดีลงปุ๊บเจอปั๊บ จี สามสิบหก ลูกพ่อมาแต่หัววัน เอาละได้ปืนแล้วเราต้อง ถอยก่อนนะครับคนเยอะขนาดนี้เล่นไม่ได้ เข้าไปตายอย่างเดียว เดี๋ยวผมขึ้นไปหา มุมข้างบนนะเราได้ปืนไรเฟิลเราก็ต้องเล่นระยะไกลไงอ่ามันต้องเล่นให้เข้ากับปืนที่เราเลือกใช้นะครับ จะเอาปืนไกลไปยิงใกล้ก็ได้แหละแต่ไม่รู้ใครจะตายนะเราหรือเขา ต้นเกมขอ save save ก่อนเฮ้ย ลวง อันนี้โหมดระยะนะยิงช้าปรับเป็นโหมดจู่โจมก่อนนะครับกดที่ขวาบนได้เลย โหมดระยะมันต้องเน้นแบบว่ายิงไกลๆเลยอ่ะเออความแรงมันจะไม่ตกลงเยอะนะฮะ แต่ว่าโหมดจู่โจมเนี่ยยิงไกลๆเบานะแต่ข้อดีคือมันลั่น ลั่นจนผมไม่ใส่ลูน่ามา วันนี้ combo จะเป็นมาโลไคลอส ไฮยาโตะแล้วก็ลอล่านะครับ ปืนมันดีดก็เลยใส่ลอล่ามาช่วย เอาล่วง เอาเรื่องทำเป็นเล่นปลายยิงตายอยู่นะ โอ้แต่เบาจัดเลย เอาล่วง เอา double kill หมดตี
ปัง
ขอแอคท่า บี ที เอส หน่อยละกันนี่ แงบแงบ นึกถึงสมัย collab กับ บี ที เอส สองปีที่แล้วเลยนะครับ แม่อยากให้มีอะไรที่มันยิ่งใหญ่แบบนั้นกลับมาอีกนะ
Okay.
แต่ก็น่าจะยากนะครับ freefire ยุคปัจจุบัน รู้สึกเกมไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ ไม่มีอะไรอลังการเหมือนสมัยก่อนเลยอะ สมัยก่อนนี่มีแต่เฟี้ยวๆอยากจะเข้าเกมทุกวัน สมัยนี้นะเหรอ อยากจะออกเกมทุกวัน โอ้โห เจออีกกระบอก แบบนี้มันก็ต้อง จี สามหก คู่กู้โลกอะดิ ปืนออกจะดีทำไมไม่เล่นกันเนี่ย ไม่รู้เรื่อง หรืออาจจะเป็นเพราะมัน drop น้อย ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เออ เป็นไปได้ไหมว่าในโหมด rank มันจะไม่ค่อย drop คนเลยไม่ค่อยหยิบ นี่ผมพยายามแก้ตัวให้แล้วนะเนี่ย ผมจะไม่บอกว่าปืนมันก่ำนะ ผมจะหาเหตุผลอื่นๆมาสนับสนุน อุ๊ย หมวกบินเลย เอาหวอ <laughs> มาอย่างหงลงอย่างแมว นึกว่าฟงหวิน เฮ้ย ปล่อยอะไรมาเนี่ย ปล่อยอะไรมา โฮเมอร์เหรอ โฮเมอร์หรือจะสู้ลูกเขียว <laughs> ล่วงซะงั้น แก๊งเมื่อกี้ปะเนี่ย อาจจะใช่นะ เพราะว่าตู้ชุบมันอยู่ตรงนี้นะครับ
Okay.
เจ๊เจ๊บัตรทองไม่เอานะ เก็บไว้ก่อนวันนี้แจ็คกี้ไม่ได้มาด้วย ถ้ามาด้วยนี่ได้กดแล้วแน่นอน คือเอาจริงผมว่ามันก็เล่นได้นะครับ จี สามสิบหก เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีที่สุดไง เออ โดยเฉพาะในโหมดแรงเนี่ย แต่ละคนก็ต้องการอาวุธที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเจอกับคนที่เขาแบบตั้งใจเล่นน่ะ บางเกมก็ตึงมากอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้ปืนเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราได้เปรียบนะครับ ก็คงจะไม่ค่อยมีใครอยากหยิบปืนที่มันไม่ค่อยพร้อมหรอก อีกอย่างก็คือ จี สามสิบหก เนี่ยมันไม่มี skin ลั่นสองด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะยิงให้ลั่นๆเราต้องเล่นเป็นโหมดจู่โจมแทน แต่ว่ามันก็สู้ไอ้พวกปืนที่มี skin ครบๆไม่ได้หรอก พวกสกา เอ เค เอ็กซ์ เอ็ม แปด อะไรพวกเนี้ย ปืนพวกนั้นน่ะ skin มันค่อนข้างพร้อมนะครับ มันน่าเล่นกว่าทุกทางเลย นี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนอาจจะไม่ค่อยสนใจ จี สามสิบหก กันสักเท่าไหร่นะครับ รวมถึงตัวผมเองก็ด้วย <laughs> เอาจริงก็เล่นน้อยมากเลยนะ ไม่ค่อยได้จับเลยอะ เห็นแล้วก็คือหยิบมาเล่นอะช่วงต้นเกม เออ แต่ว่าท้ายเกมเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นที่มันตึงๆอะ แบบว่ายิงวิเดียวล่วงอะไรอย่างเงี้ย มีหลายปืนเลยนะครับที่ไม่ใช่ จี สามสิบหก และใครยิงอะไร ใครอะ เฮ้ย
Nope.
เกือบล่วง เอ้า ล่วงนี่หว่า อย่าซุบ อย่าซุบ น้องนนท์ นนท์นี่หลายรอบแล้วนะนนท์ นนท์เดียวกันปะเนี่ย จะแลกก่อ ไปเลยไปอยู่กับนนท์เลย นนท์บอกหนีมาจากโรงสีแล้วยังมาเจอกันคาตูอีก นอนนนท์กับฟอร์แฟง ไอ้ จอเจ้าอยู่บอบอยูไปไหนกันไม่รู้ เนี่ยมันเล่นได้นะ ผมว่าโอเคนะ ถ้าเป็นโหมดจู่โจมอ่ะ ยิงดีนะครับ แล้วก็คอมโบก็สำคัญนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะเล่น จี สามสิบหก เป็นหลัก ต้องใส่คอมโบที่มันช่วยนิดนึง ช่วยให้เราเล่นง่าย ไม่ใช่เล่นยากนะ เล่นยากจะใส่มาทำไม เออ ก็จังหวัดต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากดูจังหวัดไหนที่คนใช้ปืนอะไรเยอะที่สุดหรือน้อยที่สุดเนี่ย คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะฮะ คอมเมนต์ไหนขอกันเข้ามาเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลมาให้นะฮะ เออ บางทีแต่ละจังหวัดเนี่ยอาจจะนิยมปืนไม่เหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวไว้ลองดูหลายๆจังหวัดมาเปรียบเทียบกันนะครับ อ่ะ อยากดูจังหวัดไหน คอมเมนต์กันเข้ามาเลยละกันนะฮะ
Okay.
และใครเขายิงอะไรกันยับเลยครับนะข้างล่าง นี่มันศึกชิงตู้เจหรือเปล่า ไหนขอเล่นด้วยดี เฮ้ย ฮั่นแน่ นึกว่าไม่อยู่ เผาฟ้า หุยโดน แล้ววิ่งอะไร โลแตกไปดิ ปืนผมอย่างลั่นนะบอกเลย เฮ้ย ยังไงเนี่ยคนนี้น้องโหย จะแอบหรือจะบวก สายชุบแน่ๆ <laughs> น้องบู ชื่อบูแต่ไม่บูเลย เออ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 แปะหัวนะ หลบก่อน แล้วไม่เลิกชุบ ตุยฟ้า เริ่มมาแล้ว ไอ้แก๊งบีมา เดี๋ยวเขาขึ้นมาแน่ เราต้องถอยมาเล่นในในวงหน่อย
Okay.
แต่รู้สึกจะอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะเนี่ย ถ้าถอยก็ไม่ได้ยิงอีก รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง Nope. อืม เล่นอะไรซานติโน่ ไปหนึ่ง ไปสอง ไปสาม หมดไหม หมดยัง หมดยัง เช็คก่อน เฮ้ย ยังอยู่นี่ สองคนนี่ว่า น่าจะตีใหม่ เผาอีก ย่างสด ฮั่นแน่ ไอวอลหมูเด้งซะด้วย ถอยก่อน วงเริ่มบีบ เข้ามาเล่นขอบวงขาวๆจะปลอดภัยกว่านะครับ หึ ตรงนี้คนหนึ่งเหรอ โอเค งั้นก็ครบแล้วดิ ตรงนี้หนึ่ง ขอบวงบีบมาอีกสอง เพนดีครับ รออะไร เอ้า และล่วงเหรอ ล่วงอย่างนี้ก็ซ้ำดิครับ <laughs> ตายแบบงงๆ เจ้าเป็นอะไรล้ม เฮ้ย เบาเบาน้อง เบา เอ้า อีกคนตายแล้วนี่หว่า หนึ่งหนึ่งใช่ไหม จัดให้ มาไอ้น้อง เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวหนักใจ เฮ้ย หัวกระพือ หมวกถึงก็บิน นี่ขนาดยิงหัวยังเข้าดอกเจ็ดสิบ เบาเกิน เฮ้ย หมวกอะไรเนี่ย หมวกแปดหรือเปล่า ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย งงนะ งงนะ จังหวะนี้งงมากเลยนะ เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยอยากจะรู้ แล้วเคลี้ยงอะไรเนี่ย ขยันเคลี้ยงซะด้วย เออ บ้านผลิตระเบิดหรือเปล่า ไม่น้อง วงบีบ วิ่งเข้ามาเหอะ มาให้ยิงซะดีๆ ท่านแน่ ปู่ไอวอลเหรอ ตาพี่โยนมั่ง เอาไปอีกเม็ด ไม่เยอะ อ่ะ โดน ตอด ตอด ขอตอด ขอตอด เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว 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 จะชาร์จเหรอ จะไปดิ ลูกซองเหรอ จะสู้ จี สามหก โอ้โห รัวจัด ประหยัดจริง หมายถึงประหยัด damage จริงๆนั่นแหละ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ จี สามสิบหก ปืนที่ใครหลายคนอาจจะลืมหยิบมาเล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าความนิยมในกรุงเทพมหานครเนี่ย อยู่ที่อันดับต่ำสุดของปืนไรเฟิลเลยนะครับ แต่โดยรวมนะ จากที่ได้ลองตั้งใจเล่นจริงๆเนี่ย ผมว่ามันก็ยังเป็นปืนที่ใช้งานได้โอเคนะครับ ได้โอเคในส่วนของต้นเกมนะ เพราะว่าท้ายเกมเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นๆที่มันมี skin พร้อมๆ จะยิงคนตายได้ไวกว่านะครับ